กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคอนเทนต์วิเคราะห์นิสัยคนดังนะครับ วันนี้เราจะพูดถึง JohnnyDepp นะครับเราจะมาดูซิว่า JohnnyDepp นะครับมีนิสัยใจคอนะครับเป็นยังไงนะครับทำไมถึงการมีการให้สัมภาษณ์มีข่าวแบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นนะ สรุปว่านิสัยใจคอ JohnnyDepp นะต้องบอกว่านี่ JohnnyDepp เนี่ยอันดับแรกเลยคือเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะครับมีความทะเยอทะยานเขาทำอะไรนะครับเขาจะมีความเป็นผู้นำสูง จะต้องจัดการให้ได้ด้วยตัวเองนะครับยอมหักแต่ไม่ยอมงอ อันนี้คือนิสัยของ JohnnyDepp จำไว้นะฮะยอมหักแต่ไม่งอ เพราะว่าเขาเกิดวันอาทิตย์นั่นเองนะครับโดยการที่เขาเกิดวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนปีเถาะเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะชอบแบบเป็นคนชอบโวยวายอะครับเป็นคนชอบโวยวายชอบเอะอะมะเทิงกระต่ายตื่นตูมนะครับปีเถาะนะเหมือนกระต่ายเนี่ยก็จะมีการนิสัยเป็นกระต่ายตื่นตูมทำอะไรจะต้องดูให้มัน over เขาเรียกว่า over reacting ไว้ก่อน ต้องบอกว่าถึงเขาจะ over reacting เนี่ยแต่ทุกอย่างที่ผ่านความคิดเข้ามาเนี่ยหรือว่าผ่านคำพูดเข้ามาเนี่ยผ่านการกลั่นกรองมาแล้วนะเพราะว่าเขาเกิดวันอาทิตย์ที่ 9 มันเหมือนเขามีความเป็นผู้รู้นะครับ มีความมีการศึกษาหรือว่าการคิดหรือการวิเคราะห์ หรือการตกผลึกความคิดเนี่ยโดยเรื่องของประสบการณ์ก็ดีเรื่องของ การหาความรู้ในด้านต่างๆ ก็ดีเนี่ยเหมือนว่าเขาแบบมีความถ้าอีกแบบหนึ่งเขาจะเรียกว่าผู้คงแก่เรียนนะครับผู้คงแก่เรียนหรือผู้มีความรู้หรือว่าสามารถทำงานที่แล้วเขาก็มีความสามารถในการที่จะสามารถทำงานร่วมกับคนหมู่มากได้มีเรื่องของการสามัคคีเรื่องของ connection เรื่องของ cooperation การทำเขาเรียกว่าการทำงานเป็นทีมเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อีกลักษณะเด่นหนึ่งของ JohnnyDepp คือเขาเป็นคนที่สามารถสื่อสารชอบที่จะสื่อสารกับอีกฝั่งหนึ่งให้เข้าใจแบบที่เขาเข้าใจ เช่นเขาเข้าใจร้อยเขาจะพยายามสื่อสารให้อีกฝั่งหนึ่งเข้าใจร้อยให้ได้ คือเขาจะเป็นคนแบบว่ามีอะไรก็อยากจะพูดหมดบอกหมดกล่าวหมดเล่าหมดนั่นเองนะครับ อันนี้คือนิสัยของ JohnnyDepp เพราะฉะนั้นพอเขามาเป็นบุคคลคนนี้ผมก็เลยจะสรุปได้ว่านิสัยของ JohnnyDepp เนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยเขาจะต้องยึดตัวเองเขาเรียกว่าทำอะไรด้วยตัวเอง เป็นคนที่จะมักจะพึ่งพาตัวเองนะครับและมีความเป็นผู้นำสูง เพราะฉะนั้นคือทำอะไรเขาจะ lead เขาจะเป็นคนนำเป็นคน lead นะครับแล้วก็ต้องสื่อสารให้ได้เข้าใจตรงกันตลอดนะครับ อันนี้คือก็เป็น character ของเขานะครับ แล้วต่อไปนี้นะครับ เวลาคุณไปอ่านข่าวของ JohnnyDepp นะครับ คุณก็จะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงให้สัมภาษณ์แบบนั้นทำไมเขาถึงตอบแบบนั้นนะครับ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงครับ ใครที่มีเพื่อนเกิดนะครับวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนปีเถาะนะครับ ดูซิว่านะครับนิสัยเขาเหมือน JohnnyDepp หรือไม่ยังไงนะครับจะช่วยคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม คิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เรา หรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชม ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ